ก็สวัสดีครับอยู่กับผมกี้นะครับพรุ่งนี้เซิร์ฟ Nami ก็เปิดแล้วนะครับผมก็เลยมาประกาศรับคนเข้ากิลด์ไว้รอนะครับให้ทุกคนกดเลือกเข้าไปที่กิลด์นะครับแล้วให้ทุกคนเลือกค่ายเซานะครับหรือว่าค่าย S นะ ใครที่อยากจะเข้ากิลด์เรานะครับแล้วก็ชื่อกิลด์นะครับจะเป็นสายฟรี V10 นะครับหรือพวกพี่ๆแกอาจจะเขียนไปแค่สายฟรีนะครับใครที่อยากจะเข้ากิลด์พวกผมนะครับก็สามารถจอยค่ายเซาแล้วก็จอยเข้ามาที่กิลด์สายฟรีได้เลยครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับทั้งสายฟรีและสายเติม ตอนนี้เรามีกลุ่มพูดคุยกันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะพูดคุยกับพวกเราก็สามารถ add เฟซผมมาได้เลยเดี๋ยวผมจะรับนะแต่ก่อนอื่นต้องเข้ากิลด์มาก่อนนะครับ มันจะเป็นพันธมิตรกับเซิร์ฟ2 RWS อาจจะไม่โดนตีก็ได้นะเดี๋ยวผมจะอาจจะคุยกับพวกพี่ๆให้นะครับหรือยังไงเดี๋ยวบอกอีกทีครับผมใครอยากเข้ากิลด์นะครับสามารถจอยกิลด์มาได้เลยครับเราจะไปเป็น top 1เซิร์ฟ3ด้วยกันนะครับหมายถึงว่ากิลด์ top 1อะ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย